สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับ งวดเมื่อกี้ก็ได้แต่เลขวิ่งครับผม งวดเมื่อกี้ได้แต่เลขวิ่ง จับตัวไม่เข้า วิ่งเข้าอยู่ครับผม ข้างล่างวิ่ง 2 ครับ วิ่ง 2 กับ 3 ข้างล่างวิ่ง 2 กับ 3 ก็เข้าอยู่ เข้า 2 ครับ เข้าที่ 26 ได้เลขวิ่ง ส่วนข้างบนให้วิ่ง 6 กับ 7 6 ออกข้างล่างครับ ตัวเก่า <laughs> ออก 62 ส่วนเลขวงกลม เลขวงกลมก็ไม่เข้าเลยครับผม ไม่เข้าเลยตัวเนี้ย ได้แต่เลขวิ่งครับผม ของงวดเมื่อกี้ที่ผ่านมาครับ เลขตารางตรงนี้ก็ได้อยู่ 62 มี 62 อยู่ครับ วิ่ง 2 ข้างบนวิ่ง 6 ข้างล่างวิ่ง 2 กับ 3 62 ได้อยู่ แต่ว่าจับคู่ไม่เข้าครับ จับไม่เข้า ตัวนี้ก็น่าจะวิ่ง 2 จับคู่ไม่เข้าครับผม 82 ออก 62 เหมือนเก่า นี่งวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้อง ส่วนในเลขไม่น่าลงทุนล่างครับผม เลขไม่น่าลงทุนล่างก็ไปเข้าข้างบนครับ 30 เนี่ย เข้าตัวบน เพราะว่าไอ้นี่มันดับล่างอย่างเดียวนะครับ ดับล่าง แต่มันออกบนได้ แต่เลขวิ่งก็เด่น 2 กับ 3 อยู่ ติดเลข 2 ตัวเดียวครับผม งวดที่ผ่านมาครับผม ส่วนเลขประจำวันอาทิตย์ก็เข้าอยู่ ที่ขีดเส้นให้ก็มี 3 มี 5 มี 2 มี 8 ก็เข้าฮะ ข้างบนก็เข้า 530 ข้างล่างก็มี 2 อันนี้ก็จับคู่ไม่เข้าครับผม วิ่งเข้าอย่างเดียวครับ งวดนี้ ต่อไปก็งวดวันที่ <coughs> 31 เดือนนี้ออกสามเทื่อนะพี่น้องนะ หวยออกสามเทื่อ จักมันตรงกับวันหยัง หวยคือออกสามเทื่อ วันนี้ก็มีแนวทางมาฝากอีกคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเลขวิ่งไปก่อนนะครับ เลขวิ่งไปก่อน ได้ตัวเก่าพี่น้อง เลขวิ่ง เลขวิ่งกับเลขตารางครับ วิ่งบน เลขวิ่งนะพี่น้อง วิ่งบน ได้เลขตัวเก่าพี่น้องเอ้ย งวดเนี่ย เลขมันออกแต่ตัวเก่าอะไร 6 กับ 7 คือเก่าครับผม วิ่งล่าง วิ่งล่างก็ได้ตัวเก่าอีกพี่น้อง 2 กับ 3 วิ่งล่างได้ 2 กับ 3 พี่น้อง เลขตาราง เลขตารางก็มี เลขตารางงวดนี้ เลขตารางเด้อพี่น้อง สูตรเด้อพี่น้อง สูตร เลขตารางก็เข้าอยู่ครับ ถ้าจับได้ก็เข้าอยู่ เลขตารางงวดนี้ นี่ครับผม ของวันที่ 31 นะครับ วันที่ 31 เดือนนี้ออกสามครั้ง เดือนนี้ เขียนผิดพี่น้อง ก็ตามนี้ครับผม ของงวดวันที่ 30 ครับพี่น้อง ได้ตัวเก่า มันน่าจะเด่นอยู่ตรงนี้ ต้องอยู่ตัวเก่าแน่นอนครับผมเลข ไม่ไปไหนแล้วครับ เลขอยู่ที่ตัวเก่า นี่แหละพี่น้อง เลขงวดนี้ เลขวิ่งได้ตัวเก่า เลขวิ่งได้ตัวเก่า ทั้งข้างบนข้างล่างครับผม ทั้งข้างบนข้างล่างเลยพี่น้อง วิ่งล่างก็ได้ 2 กับ 3 เมื่อกี้ก็ได้ 2 กับ 3 ก็มา 2 บน วิ่ง 6 กับ 7 แต่ 6 ยังอยู่ข้างล่าง งวดนี้ก็ได้ตัวเดิมครับ 6 กับ 7 เหมือนเก่า เด้อพี่น้องเด้อ เป็นเพียงแนวทางนะครับผม จะให้ดูเป็นการบันเทิงนะครับผม กะเบิ่งพี่น้อง เพื่อตรงใจ อันนี้เลขตามสูตรนะครับ เลขตารางตามสูตร เลขตาราง เลขตาราง เลขตารางเด้อพี่น้อง ตามสูตรพี่น้อง ตามสูตร ถ้ามักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เลขงวดวันที่ 31 เดือน 7 66 ตามสูตรพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ก็สิลงให้เรื่อยๆครับ เลขวิ่งก็เข้าอยู่ไม่หลุด แต่จับคู่ไม่ถูกครับผม จับคู่ไม่ถูก ก็มีทั้งเลขดับ ดับล่างก็เอาอยู่ครับผม แต่งวดเมื่อกี้ไปออกบน 30 ดับล่างนะครับ เฉพาะล่างอย่างเดียว แต่มันไปออกบนครับพี่น้องครับ ก็ตามนี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ เป็นเพียงแนวทางเลยพี่น้อง สวัสดีครับ